เต็มใจอ่ะ อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อะ
อุ้ย ไปไหนกันหมดล่ะ
ไม่รู้
เดินมาตรงไหน
เดินได้ชมบรรยากาศ เที่ยวกี่ครั้งนั่นเนี่ยแม่ ไม่กี่ครั้งนะจากการมีโควิดน่ะ ตอนนี้เราต้องหาทีมแม่ก่อน ทีมแม่หายไปไหน
ตัวนะคะ
คนเยอะมาก
เดิน ทางไหนกัน
ฮะเฮ้ยมันมีสีอื่นด้วยแม่นู่นสีแดงตรงนู้นนู่น เราต้องเดินไปตกใจ ไม่เจอแกงแม่เลยอ่ะแกงแม่หาย มันมีดอกไม้สีอื่นด้วยแม่ มีดอกไม้สีอื่นด้วย ดูแม่ดูแม่ เอียงวะเนี่ย ไปเราไปกันเถอะ ลุย สวยงาม เจอเจอทีมแม่นั่นสองคนตรงนู้น
อืมทางโน้นอ่ะ
ว่าไง เริ่มเจอแก๊งแล้ว แต่พี่กิ๊กอะ พี่กิ๊กหายไปไหน นี่ดอกไม้ม่วงอ่อนกับชมพูอ่อน สวยอะ สวย ดอกไม้ม่วงด้วย สวัสดี พี่กิ๊กอ่ะ พี่กิ๊ก
ไปเอาข่าวที่ไหนมาเนี่ย
แล้วข่าวที่ไหนมา
หนูชื่อมา
บอกหน่อยดิแล้วค่ะเดี๋ยวเราหาลืม ลืมลืม
สวยงามมาก
น้ำมีฝากกระเป๋า
ไม่
ฝากกระเป๋า
ไม่ เดี๋ยว เราจะไป ทุ่งสีแดง โอ้โห เป็นกรรม เป็นไงต่อ เดินมาตั้งไกลอ่ะหนูติดกับดัก
ไหนใครจะมาเจ้าแม่ TikTok มาถ่ายให้หน่อยสิเนี่ย
ไม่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 
ไปซื้อจะไม่อ๋อเออจะแม่ TikTok อยู่นี่นี่หว่า
ติดกับดัก
แม่ TikTok ขายแม่บ้างดิ
เฮ้ย โอ้ยโดนดักอีกแล้ว ฮ่าฮ่าจะไปทางไหนที่มันจะไปหาดอกไม้สีแดงได้มั้งเนี่ย โอ้ยมีสีม่วงอีกจุดหรือ
เก้งก้างนะ มันดูเก้งก้างนะ
ยอดเลยอ่ะถ่ายทันด้วย
มันดูเก้งก้างไหมล่ะ
มามีอย่างนี้